ค่ะ
เราจะไปหาป้ายคำชะโนด สนุกดี
อืม เชียงคานอะนะ
มันคงเลือกเส้นที่มีเวลาน้อยที่สุดอะมั้ง นำมาให้อะ
มันคนละกับเส้นที่แต่เข้าใจมันคนละเส้นพี่บีแต่เข้าใจผิดเออแต่นึกว่าเส้นนั้นเส้นนั้นมันจะออกไปตัดอันนี้มันเลียบริมโขงมาฝั่งนี้
อ๋อ
เส้นนั้นมันจะออกจากสกลนครตรงขึ้นมาเลยหนูว่ามันไม่ชนกันไง ไม่ใช่มันมาเส้นนี้เพราะมันจะผ่านเฮ้ยถ้างั้นจะไปถึงร้านกาแฟช้ามันมีวัดพระธาตุอุเทน สวย
ได้ ได้หมด
แบงค์เราเคยมาทอดกฐินแต่มันเข้าไปข้างในไม่เอาหรอก
ไม่เอาถ้าเข้าไปข้างในไม่เอาเอาแค่ทางผ่านอย่างเดียว
เอาไปที่เราไปนี่แหละนครพนมอีก95 กิโล อำเภอปัวเรายังไม่ได้ไปอ่ะบ่อเกลือปัวไปแล้วไอ้บ่อเกลือเรายังไม่ไป
ปลายปีไหมอะทริปหน้าเราต้องไปให้ทัน ทันหนาวอะ
ต้องไปให้ทันฝนดิ
ฝนเหรอ
หนาวมัน
แล้ว
แม่แสบเป็นร้านดังด้วยร้านจำชื่อไม่ได้
ทุกคนนี้มันมีกะปินะ
แล้วมีกะปิแล้วก็มีพริกดิบ
แล้วก็ อันนี้คือซอสพริกนะ ใส่ซอสพริก
เพราะว่าถ้าผสม
ครั้งแรกในชีวิต เอาแค่นี้ก่อน
เดี๋ยวโทรหาพี่ ถ้าไปถึงเราก็เข้าโรงแรมก่อน
ไม่แต่เขาก็จะแนวแนวเวียดนามมีกะปิ
ไปกินกาแฟ ใช่ อันนี้ใช่ใช่จะเป็นสไตล์
กะปินี่คือใส่ลงไปในนี้เหรอ
ไม่รู้แล้วแต่คนกินอ่ะบางคนเขาจะจิ้มกับพริกสดอ่ะ
คลุกให้มันเจือจางไหม
จิ้มกับพริกสดอ่ะ
บอกไม่ถูกอ่ะ
เขากินกับเครื่องเคียง เขาจะมีเห็นเพื่อนมันกินนะ
มันเหมือน มันไม่ยังไม่ถึง
มันจะเอาพริกสดแล้วก็คลุกกับกะปิแล้วมันก็กินเข้าไปในปากแล้วมันก็กิน
อันนั้นน่าเห็นทำไมถึงได้อันนั้นเคยเห็นเหตุผลที่เคยเห็นเพราะว่าดูร้านซอ
โอ้ ต้มใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
โทษนะกะปินี่เขาไว้ทำอะไรอะคะ
กินกับก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ
กินยังไง
แบบว่าเขาจะเอาใส่ไว้ในถ้วยอะค่ะ
ใหญ่จัง
เยอะไหมต้องใส่เยอะไหม
ไม่เยอะใส่นิดเดียว
ก็ก้อมแก้มคลุกๆไปอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะบางคนเขาก็ไม่ชอบอะค่ะบางคนเขา
นี่คือกับ
เอ้า
ก็ชอบ
ปกติมันมีพริกดิบนะบอแมนติ
ยิปปี้คอนเทนต์เลยนะเนี่ย ครั้งแรกในชีวิต
ปกติมีพริกดิบไหมอ่ะเหมือนพี่รู้ว่ามีพริกดิบ
ตำ
ข้าวปุ้น
ตำข้าวปุ้นเหรอคะ
เราจะกินหมดไหม
เรากินไม่หมดลงเลยอ่ะ
ไม่เอาแล้วหรอ
ตำย่างยังบ่ตำก็เอา มันหลายพี่บ่รู้ว่ามันใหญ่ขนาดนี้
ไม่รู้ว่ามันใหญ่ ขอบคุณนะคะ ยังไม่เอาดีกว่านั้น
นี่กะปิกะปิแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
เริ่มเห็นถ้วยมันสวยไง
ตำข้าวปุ้นคือตำอะไรตำข้าวโพดไอ
ขนมจีน
ขนมจีน นี่ละลายแล้วนะทุกคน
แล้วตำนั้นมันจะเยอะ
เจ๊อะไร
เดี๋ยวจะหาพริกให้คุณอ่ะพริกสดไม่มี คนนึงบอกหวานแล้วอีกคนนึงใส่น้ำตาล
ขอ
ไม่ฉันใส่น้ำส้มไปแล้วอะไรก็เลย
พี่คะ ขอพริกสดสักเม็ดได้ไหม ขอพริกสดสักเม็ดได้ไหมหนูจะ
พริกดิบ
เดินไปเอา
เอามาลองกินไก่นี่
พริกสดอยู่ถัง
จะเอามาลองกินไก่นี่
จริงๆมันต้องเผาอ่ะพริกต้องเผา
พริกซอสอยู่ถัง
เอาอะไรคะ
มาลอง
เจ๊อะไรอ่ะลอง
มาลองมาลอง
เจ๊บีก็ลองเลยนะทุกคนเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองนะ
เห็นไหมเขาซื้อกลับบ้านเลย จานใหญ่มาก เอาคนยกทั้งถุงมาให้เลือกเลยคุณ
บ่เลยให้พ่อหยิบเอา อุ๊ยตาย
อ๋อพริกอันนี้อย่างนี้พริกอะไรอะคะเออ
หยิบเอาเลยค่ะ พริกอ่อน
พริกหยวกก็ไม่ใช่
อืม นี่พี่เอานี่
ไม่ใช่พริกหยวก
เหมือนเวลาเราชอบเจอแหนม
เจ๊เอาไหมเอาไหม
ปกติ
แหนมเนือง
แล้วเขากลัวแล้วมัน
ไม่ปกติข้าเจ้าบ่เผาบ่แม่ ปกติเผาเด้
ลองแล้วนะ
อืม
ครั้งแรกในชีวิตนะเอาเม็ดเล็กก่อนกลัว
กินกับก๋วยเตี๋ยวอร่อยเพื่อนพี่ชอบมาก
ดิฉันเป็นคนใต้ที่ดิ
ก็ที่เขาเป็นแหนมเนืองก็เลยเคยเห็นนะพริกยาวๆเงี้ย
ฉันเป็นคนใต้ที่ไม่กินเผ็ดแต่ว่าวันนี้อะไร แค่ขอรูปหน่อย
รู้แล้วกำลังหยิบโทรศัพท์ ทำไปเลยจะถ่ายให้ เป็นไง
ส้มตำแซ่บหลาย
เอาอะไรเจ๊
โอ้อร่อยดีนะ
เออ
เออ
อืม
ถ้าเผายิ่งอร่อย
เปิดประสบการณ์
โอ้อร่อย
อีทยิ่งถ้าเอาพริกไปเผาอะยิ่งอร่อย
เปิดประสบการณ์ค่ะ
อืม
อันนี้เขาไม่ได้เผาอ่ะ
อืมอันนี้อร่อย
อืม
เมนูนี้ผ่าน
อืม
แต่อันนี้ ยังไม่คือที เดี๋ยวขอชิมมา น้องว่าน้องกินธรรมดาดีกว่า
อืม
อืม คือมีความรู้สึกว่ามันไม่คือกับการใส่อันเนี้ย เจ๊อีกไหม
มันใส่น้ำส้มไง
นะ
งั้นเราใส่น้ำต้มแล้วก็ใส่
นึกถึงราดไข่เจียวเนาะ
น้ำปลา แต่ไข่เจียวก็น่าจะอร่อย
ไข่เจียวซอสพริก
เฮ้ยแต่อันนี้โออ่ะทุกคนคือดิฉันโออ่ะ
เอาเลย โอก็เอาค่ะ
เจ๊ไหม อืมอร่อย
กะปิอร่อย
กะปิอร่อย
กะปิเขาอร่อยอย่างเงี้ยเหรอ
กะปิอร่อย อืม ไปต้องลองเจ้เดี๋ยวน้องไปหยิบพริกให้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เลี้ยง
ชิมก๋วยเตี๋ยวต่อ
50 บาท สี่ชามเนาะ200ค่ะ
กับมะระ
ความอะไร60 บาท อันนี้เนาะ
ค่ะอีกหนึ่งเมนูค่ะ
ก็โอเคนะ
อืม
ส้มตำก็แซ่บนี้
ได้อยู่
สาวสาวมาอะไรเนี่ยมาต้องแน่เลยอ่ะใช่ค่ะ
อีกรอบ
180ไม่เที่ยวก่อน
อร่อย
จะไปคำชะโนดเราจะไป ถ้ามาจากนครพนมเราจะไปแต่เรามาจากคำชะโนดเราจะไป
มาในแถวนั้นก็จะไปนคร
กากุ้งไทย เหมือนจะเคยเห็นเขาขายในห้างยี่ห้อเนี้ย ค่ะ
ขึ้นเครื่องเหรอ โอ้เก่ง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 
อร่อยนะเนี่ย ใครผ่านมาบอกมาแวะ ถือว่าโอเคนะ มันมีกุ้งมีปูมีอะไรด้วยเหรอโอ้ยกิน ชอบอยู่นะนี่ปู ปูม้า
อร่อย เริ่มเผ็ดละ
เดี๋ยวสดชื่น
สดชื่น ตาสว่างเลยค่ะ ตี 3เป็นเหตุ
อีกชั่วโมงนึงก็ถึงแล้ว แต่ท้องเสียไหมวะยาวเลย ชอบกินปู
เอาเลย
ก็ได้อยู่ที่ถึงแต่ว่าไม่สด
เดี๋ยวไปกินต่อให้เสร็จนะคะ
อยากพาไปร้านกาแฟนั้นมากเลย
ร้านไหน
ติดริมโขงเลยค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดนครพนมค่ะ
แต่เราจะไม่เข้า
สกลนครจ้า เอ้ยไม่ใช่จะพาทุกคนไป
สะพาน
เที่ยวแม่น้ำโขงแล้วนะคะ ฝั่งตรงข้ามนั้นคือลาวใช่ไหม
ใช่
นั่น
นี่ไงบ้านพักอัยการสวยๆที่เป็นจุดเช็คอิน
อ๋อเหรอ นี่บ้านพักอัยการเหรอ
ใช่จุดเช็คอิน
ต้องหาแฟนอัยการละ
ไหนเหรอ
นี่ค่ะทางซ้าย
โอ้ยนี่ลาวเหรอทางนั้นนะ
ใช่ค่ะ
ที่แม่น้ำโขงนะคะ ฝั่งตรงข้ามนั้นคือประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ประเทศลาว นี่
บ้านพักอัยการนายแพทย์
อีก 600
นี
สาธารณสุข
เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอย
่ บ้านพักข้าราชการของนครพนมค่ะ โอเค
ที่ร้าน
นี่ค่ะทุกคนเลาะแม่น้ำโขงนะคะ
ช่วงหนึ่งมันมีไอ้นั่นไงช่วงออกพรรษาหรือเข้าพรรษามันจะมีไหลเรือเล่นไฟ อีก450เมตร
ฝั่งตรงข้ามนะคือประเทศเพื่อนบ้านนะจ๊ะ
เหมือนเราจะผ่านร้านกาแฟไม่ผ่านใช่ไหม
อันนี้โรงแรม
อีก 300เมตร
The Nest นี่ค่ะเลาะริมแม่น้ำโขง
อันนี้มีแต่บ้านพักข้าราชการ
โอ้โหต้นโพต้นนี้ใหญ่มาก
นี่ไงร้านอาหาร
อุ้ย นี่ไง ร้านอาหาร
อีก100 เมตรเลี้ยวซ้ายอ๋อนี่ไงที่เป็นพิพิธภัณฑ์
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยเทศาประดิษฐ์แล้ว
ค่ะ
อันเนี้ยที่สวยอ่ะที่เป็น
จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
สวยสวย
ผู้ว่าอะไรเขาเปิดให้เข้าชมเป็นบ้านพักโบราณ
อ๋อฮะ
พิพิธภัณฑ์แวะมาเดินเถอะ
เดี๋ยวไว้มาเดินใช่ อันเนี้ยเจ
นี่ก็ร้านอาหารบ็อก บ็อกคาเฟ่ก็ร้านกาแฟ
บีชอบแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราเข้าที่พักก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพามาเดินใหม่ค่ะ
ขับรถมาแล้วกัน